สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test สินค้าให้ลูกค้าชื่อคุณปีใหม่นะคะ สินค้าที่ลูกค้าซื้อไปก็คือจะเป็น ipศูนย์เก้า สามเสา อาการที่ลูกค้าแจ้งมา ตัวกล้องไม่สามารถเชื่อมต่อกับเน็ตที่บ้านได้ ลองทำดูหลายครั้งแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นออฟไลน์ตลอด แต่ถ้าเลือกเป็นชื่อของ Wi-Fi กล้องสามารถดูได้ปกติ เดี๋ยวเรามาทำการ test สินค้าของลูกค้ากันนะคะ เราเพิ่งได้รับสินค้าของลูกค้าวันนี้เมื่อตอนเช้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นใบแจ้งซ่อมของเรา โดยการแกะสินค้าออกมาเช็คในกล่องว่าอุปกรณ์ครบไหมนะคะ ได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็คือจะเป็นกล้องของลูกค้า อ่า ไอ ดี ของลูกค้านะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ทำการต่อปลั๊กไฟนะคะ ก็คือจะเป็น สองศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ จากนั้นเราทำการกดรีเซ็ตนะคะ ที่ตัวกล้อง
Restore factory default setting.
เนี่ยกดแช่ไว้เลยนะคะจนกว่าเขาจะพูด
Access point preparing.
โอเค แล้วก็จากนั้นเราทำการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ จากคู่มือที่อยู่ในกล่องก็คือจะเป็นแอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะคะ จะเป็นแอป วี สามแปดศูนย์ Pro ก็คือจะเป็นแอปนี้นะคะ ในการดาวน์โหลด หรือลูกค้าสามารถสแกน ไอ ดี อ่า สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำการติดตั้งแอปนะคะ ก็คือของลูกค้าคุณปีใหม่เขา ใช้เป็นระบบ Android ในการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็เราทำการ ดาวน์โหลดแอปไว้แล้วนะคะ ในส่วนของ ระบบ Android เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกันนะคะ โอเค หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดแอป วี สามแปดศูนย์ มาแล้วเรียบร้อย ให้เรายืนยัน แอปให้เสร็จทุกอย่างอนุญาตให้หมดนะคะ จากนั้นเรามาที่ตั้งค่าของโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จากนั้น ให้กดที่ Wi-Fi หลังจากที่เรากดอ่า รีเซ็ตกล้องเสร็จไปแล้วนะคะอ่า Wi-Fi ของกล้องจะขึ้นต้นด้วย เอ็ม วี นะคะ ตามด้วยหมายเลข ก็คือจะเป็น สองศูนย์ห้า จะเป็นตัวนี้ที่เราทำการเสียบปลั๊กไว้ กดทำการเชื่อมต่อค่ะ โอเค จากนั้นเราไปที่แอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะคะ อ่า โอเค เขาจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดไม่สนใจ จากนั้นเรากดบวกเพิ่มตรงนี้นะคะ Wi-Fi Smart Camera นะคะ กดแล้ว จากนั้นเรากดขั้นต่อไป เลือก Access Set Point ตรงนี้นะคะ โอเค จากนั้นจิ้มตรงนี้ต่อ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Wi-Fi ที่บ้านของลูกค้านะคะ เลือก Wi-Fi ตัวนี้รองรับแค่ สองจุดสี่ นะคะ ไม่รองรับ Wi-Fi ห้าจี เดี๋ยวขออนุญาตใส่ Password ของทางร้านสักครู่นะคะ โอเค หลังจากใส่เสร็จแล้วเรากด Confirm นะคะ
Wi-Fi connecting.
เนี่ยค่ะ กล้องก็คือจะมีเสียงพูดลักษณะนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เสียบกล้องนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
Wi-Fi connected.
อ่ะ เนี่ยเขาได้เขาเด้งมาหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือ การเชื่อมต่อของเขา เสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้เราจะมาตั้งชื่ออุปกรณ์กันนะคะ เดี๋ยวจะตั้งชื่อเป็นคุณปีใหม่นะคะ คุณปีใหม่ หนึ่งนะคะ กล้องตัวนี้เป็นกล้องตัวแรก โอเค จากนั้นเรากดเสร็จสิ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ลูกค้าดึงฟีดลงหนึ่งครั้ง และกดแตะตรงนี้ แล้วเขาจะให้ตั้งรหัสผ่านนะคะ ให้ลูกค้าตั้งง่ายๆค่ะ ที่จำได้ง่ายๆ ก็คือจะเป็น ภาษาอังกฤษพร้อมตัวเลขนะคะ ของทางร้านก็คือจะตั้งเป็น เอ เอ สามตัว หนึ่ง สามตัว การตั้งสองครั้งต้องเหมือนกันนะคะ อ่ะ โอเค จากนั้นกด confirm ค่ะ โอเค กด confirm แล้ว เราจิ้มตรงไหนก็ได้เพื่อให้ข้อความด้านด้านล่างที่ขึ้นมาตะกี้หายไปนะคะ จากนั้นดึงฟีดหนึ่งครั้ง เปิดค่ะ อันนี้ก็คือกล้องนะคะ สามารถใช้งานได้ ตอนนี้มัน อ่ะ เหมือนตอนนี้มันลักษณะเหมือน มืดนะคะ กล้องก็เลยเห็นเหมือนลักษณะว่าไฟไฟอินฟราเรดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือกล้องออนไลน์สามารถใช้งานได้นะคะ เรากดหมุน กล้องก็จะหมุนตาม นะคะ ในการใช้งาน เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้ก็คือกล้องตัวแรกสามารถใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา add ตัวที่สอง สักครู่นะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นกล้องตัวแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือขึ้นเป็นขาวดำเนื่องจากว่า อ่า เขาเห็นด้านล่างว่ามันมืดเขาก็เลย เหมือนใช้แสงไฟอินฟราเรดก็เลยเป็นภาพขาวดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมา add กล้องตัวที่สองนะคะ ก็คือ ทำหลักการเดียวกันเหมือนกันเลย อันนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ ของที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา add ตัวที่สอง โอเค อันนี้เราทำการเสียบปลั๊กแล้วนะคะ กด reset เหมือนเดิมค่ะ
System is starting.
แล้วก็ปล่อยนะคะ เราก็ทำหลักการวิธีเดียวกันเลยนะคะ ในการเพิ่มกล้อง ก็คือออกจาก หน้านี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม เปิด Wi-Fi นะคะ
System startup completed.
รอ Wi-Fi เขาขึ้นก่อน นะคะ
Access point preparing.
เดี๋ยวรอ Wi-Fi
Access point ready.
สักครู่ โอเค เด้งขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือจะเป็น เอ็ม วี ตามด้วยหมายเลข เรากดเชื่อมต่อเหมือนเดิม อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะคะ จากนั้นเราไปที่แอปค่ะ แอป วี สามแปดศูนย์ Pro เหมือนเดิม เราก็กดไม่สนใจ แล้วก็กดบวกด้านบนนะคะ ในการเพิ่มกล้อง เพิ่มอุปกรณ์ มันก็จะมาขั้นตอนเหมือนเดิม เลยในการที่เราเชื่อมต่อครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราใส่ Wi-Fi สักครู่นะคะ โอเค จากนั้นกด Confirm นะคะ หลังจากที่เราใส่แล้ว
Wi-Fi connecting.
ค่ะ กล้องก็จะมีเสียงพูดลักษณะเหมือนเดิมเลย อันนี้เราเชื่อมต่อระบบ Android นะคะ ด้วย Oppo เอฟ วัน นะคะ ในการใช้
Wi-Fi connected.
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า โอเค อันนี้จะเห็นได้ว่าก็คือเขานับไม่ถึงร้อยนะคะ ก็คือถ้าเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วเขาก็จะมาลักษณะนี้ อันนี้ก็จะใส่เป็นกล้องคุณปีใหม่ตัวที่สองนะคะ ปีใหม่สอง จากนั้นกดเสร็จสิ้น อ่า ก็คือตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะเป็น ไอ ดี ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ดึงฟีดลงหนึ่งครั้งเหมือนเดิม จากนั้นแตะที่หน้าจอเพื่อตั้งรหัสผ่านเหมือนเดิม ตะกี้เราตั้งตัวก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็น เอ เอ หนึ่งหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งตัวนี้เป็น เอ สามตัวแล้วก็สอง สามตัว อ่า ตั้งแบบง่ายๆนะคะ
เพราะว่าเข้าเข้า
โอเค อันนี้ก็คือจะเหมือนกันทั้งคู่ จากนั้นกด confirm
ต้องไม่เยอะ
เนี่ยค่ะ ก็คือจะขึ้นมาลักษณะเหมือนเดิมปกติเลย จากนั้นดึงฟีดลงเหมือนเดิมค่ะ กดดูนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทิศทางของกล้อง อ่า โอเค เขาปรับเป็นสีนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นขาวดำ โอเคนะคะ กล้องทั้งสองตัวของลูกค้า สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ในการเชื่อมต่อ อันนี้ก็คือกล้องตัวที่สอง ถ้าลูกค้าอยากจะดูพร้อมกัน เรียลไทม์ กดตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นตาราง เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีกล้องสองตัว อันนี้กล้องตัวที่หนึ่ง อันนี้กล้องตัวที่สองนะคะ ก็คือจะสามารถพร้อมดูพร้อมกัน เรียลไทม์ได้เลย อันนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ ในการใช้งาน ถ้าเราอยากจะกลับดูเป็นอันเดียวก็มากดเหมือนเดิม อันนี้ก็คือจะเป็นกล้องตัวที่สองนะคะ จากนั้นวิธีการตั้งค่านะคะ ให้ลูกค้าเข้าตั้งค่าตรงนี้ เพื่อเปลี่ยนเวลานะคะ ไปที่ตั้งค่าเสร็จเวลาอุปกรณ์นะคะ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นบวกเจ็ดนะคะ เพราะว่าตะกี้มันเป็นอยู่ที่บวกแปดอยู่ โซนบ้านเราก็คือจะเป็นที่บวกเจ็ดนะคะ ก็คือจะเป็นประเทศไทยนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนโซนเวลาแล้วเขาจะเซตเวลาให้เราเลยนะคะ ดึงฟีดลงทุกครั้งในการที่กลับเข้ามาในแอปใหม่เพื่อการเปิดดู อ่า เวลาตอนนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที อ่า จะห่างกันอยู่แค่ไม่กี่วินะคะ อันนี้ก็คือเวลาจะตรงกันนะคะ ส่วนตัวกล้องตัวที่สอง อ่า ตัวที่หนึ่ง ตะกี้เราตั้งตัวที่สองไป ก็กดตั้งเวลาลักษณะเหมือนกัน เลือกโซนนะคะ ในการเปลี่ยน อ่า โอเค เรียบร้อย ฟีดหนึ่งครั้งนะคะ ในการดู อ่า ได้ปกตินะคะในการตั้งค่า ถ้าหากลูกค้าต้องการใส่ memory นะคะ memory จะอยู่ใต้กล้อง ก็คือเดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้า พอลูกค้าใส่ memory เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ กดดูตรงนี้ย้อนหลัง อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ memory นะคะ มันก็คือจะยังไม่มีข้อมูล เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันก็คือที่ใส่ memory นะคะ จะอยู่ใต้กล้องตรงนี้ ให้ลูกค้าหมุนหัวกล้องขึ้น เนี่ยนะคะ ที่ใส่เมมจะอยู่ตรงนี้ โอเค การใช้งานก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือของลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เปิดใช้เป็น สี่จี ก็คือตอนนี้ กล้องของลูกค้าเชื่อมกับ Wi-Fi ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องการที่จะดู อยู่ข้างนอก ก็คือลูกค้าอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในบ้าน ก็คือดูเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือนะคะ เดี๋ยวเราจะ ออกจากแอปกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้ปิด Wi-Fi นะคะ ใช้ข้อมูลมือถือ ก็คือจะเป็นอินเทอร์เน็ต สามจี สี่จี ของเรานะคะ ในการดู ให้ลูกค้าทำการ เคลียร์แอปทุกอย่างที่เราเปิดทิ้งไว้นะคะ จากนั้น เข้ามาที่แอป วี สามแปดศูนย์ Pro เหมือนเดิม ในการใช้งาน อันนี้ก็คือเราเปิด สี่จี อยู่นะ เราไม่ได้เปิด Wi-Fi นะ สังเกตหน้าจอนะคะว่า ไม่ใช่สัญญาณ อินเทอร์เน็ตนะคะ อ่าขอโทษทีค่ะ ไม่ใช่สัญญาณ Wi-Fi นะ เราใช้ สามจี สี่จี ในการใช้งาน โอเค จากนั้นเราดึงดึงฟีดหน้าจอทุกครั้งนะคะ ถ้ากลับเข้ามาในแอป เพื่อที่จะให้เขา reboot ในการทำงานของเขา อันนี้ก็คือ ถ้าดู สามจี สี่จี บนมือถือต้องขึ้นอยู่ที่ความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตของลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะฟีด หน้าจออยู่ แต่รอสักครู่นะคะ โอเค หลังจากฟีดเสร็จแล้วเรากดดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ความเร็วความแรงก็คือจะขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของที่บ้านของลูกค้า อันนี้กล้องตัว ที่สองนะคะ เราจะดูพร้อมกันสองตัวเนี่ยค่ะ ก็คือจะสามารถดูได้ ลูกค้าจะขยายเป็นหน้าจอใหญ่ก็กดตรงนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็พลิกกลับ โทรศัพท์ก็คือ ดูผ่าน สี่จี อยู่นอกบ้านก็สามารถดูได้นะคะ เพราะกล้องเชื่อมกับ Wi-Fi ที่บ้านแล้วเรียบร้อย นะคะ อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติขอบคุณค่ะ